ครับ เที่ยวทั่วไทยครับด้วยซาเล้งครับซาเล้งซาเล้งซาเล้ง เกาะลิบงไปกันเลยครับ
ไปต่างประเทศนี่ไหวไหมนี่
ไปกันไปกันไปกัน
เนาะ ต่าง
แต่ละคนก็สดชื่นครับหลังจากไปเที่ยวเกาะมาแล้วครับ
กลับมาจากเกาะอีกแล้วค่ะ
เรามาอยู่เกาะลิบงนะครับ
สุดยอด
สะพาน
บ้านส่วนใหญ่ก็จะเฉพาะริมทะเล
สะพานชมวิว ครับ
ไฟฟ้าก็มีอะไรมีครบ ครบทุกอย่าง
อ่ะ
เก่งเก่งเก่งอืม